เป็ก ถึงเวลาเข้าคอกลูกๆ เข้า เข้าเลย คอกตัวเองอันไหน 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 คอกใครคอกมันแล้วเด็กๆ ไปเข้าบ้าน เข้าคอก เด็กๆเข้าคอก เข้าคอกเลยครับ ไม่ต้องแวะกินของคนอื่น เข้าคอกเลย ให้ไว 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 รู้เรื่อง รู้เรื่อง แล้วคอกตัวเองอยู่ไหน พี่เป๊ก พี่เบิร์ต ฮะ ติดเล่นอยู่เนี่ย ติดไอ้แตงกวาอยู่เนี่ย อยู่ด้วยกันเลยไหมคืนนี้ ฮะ รักแตงกวา รักจริงๆ ไปไปอย่าดื้อ พี่ก็ทำหลังคาให้แล้ว เข้าบ้านไป